เยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาที่จะมาเฟ้นหานักกินกระเพาะเหล็กกันแล้วครับประจำยุทธภูมิเตี๋ยวเต็มตีนบ้านสวนสักกรินและเมนูประจำวันนี้นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่
บอกก่อนนะฮะว่าของรางวัลนะครับทุกสัปดาห์พิเศษเหมือนเดิมของรางวัลคืออะไรไปดูเลย
และของรางวัลสุดพิเศษในวันนี้มาจากร้านรสดีเด็ดบุฟเฟ่หม้อไฟไทยวากิวแค่พูดถึงชื่อรสดีเด็ดก็รู้แล้วว่าจะได้กินเนื้อวัวคุณภาพและซุปรสเข้มข้นมาร้านนี้ทั้งทีไม่พูดถึงเนื้อเลยก็คงจะไม่ได้ครับอย่างเนื้อคารูบิส่วนซี่โครงติดมันใกล้กับส่วนของสามชั้นเป็นส่วนไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดบริสเก็ตวากิวเกรดพิเศษที่ลายเนื้อชัดสวยมันแทรกแบบกำลังดีแค่เห็นก็รู้ว่านุ่มละมุนถ้าชอบความกรุบที่สายกินเนื้อพลาดไม่ได้ต้องจัดเนื้อน่องลายมาด้วย ด้านน้ำซุปมีให้เลือกถึงสี่แบบด้วยกันแต่วันนี้ขอแนะนำน้ำซุปสูตรเด็ดเฉพาะของที่นี่ซุปต้นตำรับรสดีเด็ดที่รสชาติเข้มข้นสูตรเดียวกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของทางร้านได้เนื้อดีๆมาเจอซุปร้อนๆหอมๆเอาลงไปแกว่ง สองสาม ทีบอกเลยว่าฟินสุดๆและเมนูที่ไม่เคยเห็นที่ไหนก็คือจอเนื้อเนื้อสับปรุงรสยัดไส้ในเส้นฟองเต้าหู้ทอดใครไม่เคยกินต้องลองนะครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกอย่างเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นลิ้นวัวตุ๋นอีกหนึ่งความพิเศษที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มที่มีให้เลือกชิมเปลี่ยนรสชาติกันแบบละลานตาเลยทีเดียวเชื่อว่าร้านนี้เป็นอีกร้านที่คุณผู้ชมจะจดลงลิสต์ได้มาลองกินกันสักครั้งแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอ้โหลูกพี่ของรางวัลพิเศษจริงๆด้วยอะ
อย่างที่พี่บอก
อยากได้เลย
พิเศษทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วอ่า
อ่าโอเคแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่จะมาพบกับผู้เข้าแข่งขันกันแล้ววันนี้เรามาในทีมติวเตอร์
อ่า แต่เราอยากเจอแล้วนะ
อ่าจริงป่ะ
ผู้แข่งขันคนแรก
เดี๋ยวจัดให้เลยครับไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราเลยครับ
คนแรกคุณแทมมี่ณัฐธิดายาสารอายุ ยี่สิบสี่ ปีติวเตอร์สายกินเจ้าของฉายากินอย่างเดียวไม่เหลียวหลังต้องบอกเลยว่าพอเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอแล้วเธอคือสาวเท่หนึ่งเดียวในหมู่ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้เลยครับและพอได้ฟังฉายาน่าจะกินดุเอาพอสมควรแต่ถ้ากินอย่างเดียวตามฉายาไม่สนใจใครระวังอิ่มเร็วกับเพื่อนก็แล้วกันครับ
ถามคุณแทมมี่นิดนึง
ครับ
ไหนๆมาแล้วอยากจะรู้วันนี้นะฮะเราแบบมั่นใจแค่ไหน
ไม่มั่นใจเลยครับผม
เฮ้ยแหมเราต้องมั่นใจดิ
จริง จริงเหรอ เอาดีๆถามจริง
ครับอ่ามั่นใจครับผมผมมั่นใจว่าอ่าเหมือนผู้ชายหนึ่งเดียว
เฮ้ย
ผมคิดว่าผมต้องชนะครับ
เฮ้ย
เอาวันนี้ดีกว่าถ้าวันนี้เราชนะเนี่ยเราจะพาใครไปฟินครับผม
หมอบเลย
ครับผมอ่าผมอยากพาแฟนไปครับ
อ่าโอ้มีแฟนแล้วอกหักกันทั้งประเทศสาวๆบอกเลยเพราะฉะนั้นเข้ามาทางผมได้
เป็นไงล่ะ อ่า
อืม
ส่วนตัวล้วนๆเดี๋ยวให้เขาไปพักผ่อนก่อน
ครับผมครับผม โอเค
นะฮะ
นะฮะคุณทามี่ครับกินให้วินแล้วฟินยกแก๊งเลยฮะ
คนที่สองคุณพลอยพัชรีตันติประเสริฐศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีติวเตอร์สายกินเจ้าของฉายากินไม่กลัวกลัวไม่กินติวเตอร์สาวที่พกความมั่นใจมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องชนะแน่นอนยังไงก็ขอให้คุณพลอยกินได้เยอะสมกับที่พกความมั่นใจมาด้วยกันแล้วกันอย่าให้เด็กๆที่โรงเรียนผิดหวังครับ
อ่ะเดี๋ยวลองให้สองโชว์ภูมิหน่อย
คณิตศาสตร์ผมบอกเลยนะพี่ผมได้เกรดศูนย์แค่เทอมเดียวนั่นแหละนอก
คณิตศาสตร์ปึก
อืม
ที่เหลือ
นั้นน่ะ
ที่เหลือ
ไม่เข้าเรียนเลย
โอเคอ่ะ
นะฮะอ่ะ ครูพลอยถ้าเกิดเราในมือเราถือเก้าแล้วจั่วขึ้นมาได้อีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
เก้าค่ะ อีกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง
ใช่
บอดไหมคะ
ว้ายเอียงเลย
ถ้า
นัดชัดๆ
ถ้าพันหนึ่งถ้าทางครูพลอยก็น่าจะอยู่ในวงเหมือนกัน
มีเชื้อเจ้าอยู่
โอ้ แล้วทำไมเราไม่ปิ้นแล้วจั่วอีกใบล่ะครับผม
ครับผม เออ
ล้อเล่น
แน่
เขาจะมือป๊อกไปแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นฟ้องไปแล้วก็ไม่ได้เนอะ
เออ
ครับผม
อ่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเราถามครูพลอยคือครูพลอยให้ความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เป็นครูเขาเรียกว่าติวเตอร์คณิตศาสตร์แต่ถามก่อนถ้าวันนี้ครูพลอยชนะครับครูพลอยจะพาใครไปฟินนะฮะ
อ้าว ฮะ
ค่ะก็จะพาแก๊งเพื่อนกลุ่มเพื่อนๆนะคะ
ที่ติวเตอร์เหมือนกัน
อ๋อมีหลายกลุ่มเลยค่ะใช่
แต่ให้ครูพลอยพักพักผ่อนดีกว่า
โอเค
โอเค
นะฮะ
โอเคได้เลยนะครับผมครูพลอยครับกินให้วินแล้วฟินยกแก๊งไปเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และคนสุดท้ายคุณวีนิชิสาชนเทพอายุ ยี่สิบเก้า ติวเตอร์สายกินเจ้าของฉายาติวเตอร์เด็กเส้นได้ฟังฉายาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเธอคือตัวเต็งของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะเห็นชอบทานเมนูก๋วยเตี๋ยวเอามากๆถึงได้ตั้งฉายาว่าเป็นเด็กเส้นซึ่งคุณวีเธอคิดว่ามาแข่งขันวันนี้ยังไงก็ชนะขาดลอยแน่นอนยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับคุณวี
ถามครูวีนิดนึงครับวันนี้ครูวีแบบรู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรผู้เข้าแข่งขันคนอื่นไหม
ค่ะ วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะอ่ะอยากบอกว่าคุณพ่อนี่สอนให้ทานก๋วยเตี๋ยวแต่เด็กเลยนะคะ
ฮะ
ก็คือสมรภูมินี้ชนะแน่นอน
เอา
ครับแล้วถ้าเกิดครูวีชนะครับครูวีอยากจะพาใครไปฟินครับ
อยากพาครอบครัวมา
ฮะ
ทานอาหารด้วยกันค่ะ
โอ้โหแล้วดูทรงจากครูวีนี่นะคุณผู้ชมเนี่ยต้องแอบลุ้นกันแน่นอนว่าเขาจะเป็นเฮ้ยเป็นแชมป์หรือเปล่าแต่ว่าต้องรอลุ้นครับเพราะว่าเราเดาไม่ได้จริงๆฮะแต่ตอนนี้ให้ครูวีเตรียมตัวกันก่อนนะฮะแค่กินให้วีแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับ
ติวเตอร์ทั้งสามของเรามาพร้อมความมั่นใจว่าตัวเองจะชนะศึกการดวลก๋วยเตี๋ยวไก่ในวันนี้กันจริงๆทั้งขิงกันบลัฟกันบางคนก็บอกว่าพ่อสอนกินก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เกิดอีกด้วยไม่มีใครยอมแพ้ใครจริงๆครับแต่ละคนเนี่ยยังไงเราก็ต้องไปลุ้นพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาฟังกติกากันก่อนครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนก็จะต้องแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ซึ่งต้องทานให้ได้จำนวนมากที่สุดในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ระหว่างการแข่งขันทีมงานจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนคนละสองรอบ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขัน เมื่อหมดเวลา หนึ่ง ชั่วโมงทีมงานก็จะเข้าไปนับจานครับ ใครที่กินก๋วยเตี๋ยวไก่ได้มากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นแชมป์นักกินก๋วยเตี๋ยวไก่กระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิเตี๋ยวเต็มตีนของเราไปเลย
คุณผู้ชมทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผู้แข่งขันมีเวลากิน หกสิบ นาที วาย
เสียงมันเป็นอะไร
มันดุเดือดไงพี่
มันมองฮึกเหิม
นุกเหิมเราต้องเชียร์ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมไงลูกพี่
เดี๋ยวเรามา sound check กันดีกว่า
อ้าวว่าเขาพร้อมไหม
ว่าเขาพร้อมไหม
อืมโอเคจัดไปลูกพี่
เอาไหมเอายัง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับ อ่ะโดนหลอกข้างหลังเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
แม่ ผมก็เก่งเลย
พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
อ่า
ถ้าพร้อม เริ่มเลยครับผม
ไปเลย
เริ่มกันแล้วล่ะครับสำหรับศึกการแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่ของสามติวเตอร์ของเราแต่ละคนเนี่ยก็ต่างขิงอีกฝ่ายว่าตัวเองจะชนะแถมยังมั่นใจเอาสุดๆกันทุกคนเลยครับแต่เมื่อแข่งกันจริงๆแล้วเนี่ยใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
ถ้ามันกินได้ทั้งอันนะ ผมกินยันกระดูกไปแล้ว
ตีนไก่นะคะ นุ่มมากเลยค่ะ มันเคี้ยวเจลลี่อยู่เลยค่ะ ละลายในปากเคี้ยวได้ทั้งอันเลยค่ะ
รสชาติ อร่อยละมุนแล้วก็คอไม่แห้งด้วยค่ะ
ให้พี่เจี๊ยบวิเคราะห์เป็นรายคนหน่อย
ครับผม
ว่าวันนี้ใครมีแววอะไรยังไงบ้างพี่ เอาก่อนเลย
ดูแลสูสีนะฮะตอนแรกนะฮะแต่ดูจากน้ำหนักตัวดีกว่า
นะฮะ
ผมว่า
อ่ะ
คนแรกเนี่ยผมว่าแววเดินดีเดินดีนิ่ง
อ่ะคนแรก ครับ พี่ดัมมี่พี่ดัมมี่
นิ่งนะฮะ control ดีพี่ดัมมี่เนี่ยไปไปได้เรื่อยๆน่าจะไปได้อีกเยอะนะฮะส่วนคนที่สองนี่ก็น่าจะกินเก่งพอพอได้
ครูพลอยครูพลอย
ครูพลอยน่าจะกินเก่งพอได้นี่แน่ๆโอ้โหตอนตีนใส่ปากเป็นไงฮะโอ้ยนุ่มละลายในปากเลย
โอ้โหดูดู โอ้ย ตามตีนอยู่ที่ปากเลยครับผม
ฟินฟินฟิน ครับผม
ฟินฟิน
แต่คนสุดท้ายนี่สิ
เป็นไงฮะ
อันเนี้ยผมว่าผมมองเลยว่าอาจจะเป็นตัวเต็ง
อ่าคุณครูวี
อ่าอาจจะอาจจะตัวเต็งถ้าผมวิจัยวิเคราะห์ดูนะ
อ่าฮะ
น่าจะใส่เข้าไปได้เยอะเลย
ครับ
แต่แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าของเก่าน่าจะเยอะอยู่แล้ว น่าจะไปเบียดกับของ
โอเคโอเคครับผมครับผม
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของพี่เจี๊ยบ
ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าตอนนี้นะพี่เจี๊ยบเนี่ยได้วิเคราะห์กันคร่าวๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยหมดเวลาแล้วจะทำได้กี่ชามแต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะต้องเตรียมตัวรับโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบแรกเลยครับ
ผ่านช่วงแรกของการแข่งขันไปแล้วครับสำหรับสามติวเตอร์ของเราต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็กินเยอะกันจริงๆจนเจ้าของร้านอย่างพี่เจี๊ยบต้องมาขอวิเคราะห์การแข่งขันเองเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยก็มีเทคนิคและสไตล์การกินที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าการแข่งขันของเราเนี่ยไม่ได้จะแข่งกินกันรวดเดียวซะที่ไหนเรายังจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ถึงสองรอบให้ทุกคนได้ทำกันอีกเหมือนทุกครั้งและวันนี้พี่ๆทั้งสามคนของเราจะต้องเจอกับโจทย์เซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างยังไงก็ติดตามชมกันช่วงหน้าครับ ช่วงเจอนี่กินนั่นขอนำเสนอร้านดีเมนูเด็ดที่หลายๆท่านอาจไม่เคยลองนั่นก็คือร้าน Park Mall Cafe and Restaurant ด้วยบรรยากาศแสนร่มรื่นสบายๆและเป็นกันเอง หากใครได้มาเยือนก็ให้อารมณ์เหมือนชวนชาวแก๊งมานั่งทานอาหารที่บ้านเพื่อน หรือนัดครอบครัวมาสังสรรค์กันบ้านญาติสนิทเลยล่ะครับ โดยร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสูตรพนมสารคาม ที่ยังคงอนุรักษ์รูปแบบการทำและการรับประทานให้คงแบบฉบับดั้งเดิม ซึ่งพี่กบเจ้าของร้านก็เปิดขายให้นักชิมอย่างเราๆได้ลิ้มลองมากว่า สามสิบ ปี ส่วนที่มาที่ไปของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสูตรพนมสารคามจะเป็นยังไง ไปฟังจากปากพี่กบด้วยตัวเองดีกว่าครับ
พี่กบนะคะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ พี่กบอะนำเข้ามาขายตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จักเลยเมื่อก่อนเราเรียกคำว่าปากหม้อเฉยๆพอเรามาขายในกรุงเทพก็เลยเพิ่มให้เป็นคำว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อลูกค้าจะได้ทราบว่ามันเป็นกรรมวิธีการทานวิธีการทานทานแบบก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ signature ของการทานปากหม้อตัวนี้โดย original แล้วล่ะนั่งล้อมวงกันแบบบ้านๆค่อยๆเสิร์ฟทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะคะ
อือหือดูแล้วก็รู้สึกทั้งอบอุ่นเป็นกันเองแถมยังน่าทานอีกด้วย ซึ่งที่ร้านมีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อให้เลือกทานกันหลากหลายไส้ แต่เอ๊ะไม่ทราบว่าจะมีไส้อะไรบ้างครับพี่กบ
ในร้านเรานะคะเราจะมีไส้ทั้งหมดเนี่ย สิบไส้โดยที่เจ็ดไส้จะเป็นไส้ผักธรรมดากุ้ยช่ายหน่อไม้เต้าหู้กะหล่ำถั่วงอกถั่วฝักยาวไส้หวานไชโป๊และไส้พิเศษซึ่งเป็นเฉพาะของร้านเราก็จะมี กุ้งสับผัดหมูแดงหมูสับไข่เค็มแล้วก็เต้าหู้เห็ดหอม
เรียกว่ามีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไส้ต่างๆให้เลือกมากมาย ใครจะสั่งมาทานทั้งชุดครบทั้งสิบไส้ก็ย่อมได้นะครับ ว่าแต่วิธีการทานให้ครบสูตรต้องทำยังไงบ้างครับ
เวลาลูกค้าทานนะคะก็ตั้งต้นด้วยการที่สั่งน้ำซุปจะมีกระดูกเล้งขาไก่ลูกชิ้นแล้วก็มีเลือดไก่แล้วลูกค้าก็ปรุงน้ำซุปแบบทานก๋วยเตี๋ยวและย้ำนะคะร้านน้ำซุปร้านเราไม่มีการใส่ผงชูรสเราหวานธรรมชาติด้วยการต้มน้ำซุปกระดูกเล้งหลายชั่วโมงนะคะ
นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสูตรพนมสารคามแล้ว ที่ร้านยังมีอาหารให้เลือกชิมอีกหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นขาหมูน้ำพะโล้ที่เคี่ยวจนข้น แถมยังเลาะไขมันออกจนเหลือแต่เนื้อและหนังนุ่มๆ สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง ด้วยเส้นเหนียวนุ่มกำลังดี ผสมกับเบคอนกรอบๆและความเผ็ดสไตล์ไทย ที่ใครได้ลองจะต้องติดใจแน่นอนและเมนูสาวใต้ชายเหนือที่เป็นการผสานวัตถุดิบสองภาค คือแหนมกระดูกอ่อนจากภาคเหนือ และสตอจากภาคใต้ ผัดจนเข้ากันเป็นอย่างดี ใครได้ลองก็ต้องร้องว่าลำจังหู้ นอกจากอาหารคาวยังมีเมนูเครื่องดื่มเย็นๆให้บริการตามสไตล์คาเฟ่อีกด้วยนะครับ ใครอยากสัมผัสความอร่อยแบบนี้เชิญมาที่ร้าน Park Mall Cafe and Restaurant ตั้งอยู่ในซอยโยธินพัฒนา สาม เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่ม หรือจะโทรสอบถามพี่กบเจ้าของร้านตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ